Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาถ่ายที่ เขาทุบ ตลาดเช้า มอเก่านะครับหรือตลาดเช้าเก่า มี KFC ขอมาว่าอยากจะให้ไปดูหน่อยว่ามี การก่อสร้างอะไรคืบหน้าบ้างนะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ คือผมก็บอกไปแล้วว่ามันไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรนะครับผม มันก็เป็นกลายเป็นลานจอดรถนะครับ อย่างที่เห็นข้างหลังผมเนี่ย เป็นลานจอดรถ นะครับ เขาไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรเลยครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ครับเป็นลานจอดรถทั้งหมดนะ ด้านทิศตะวันออกนะก็เป็นลานจอดรถ นี่ก็คือตึกใหม่ นะครับ คือไม่ได้มีการก่อสร้างอะไรเลย เขาบอกให้ผมไปถ่ายทำมาให้ดูว่า มันมีการก่อสร้าง ไปถึงไหนแล้วมันไม่มีนะครับเขาทำเป็นลานเนี่ย ลานจอดรถกว้างขวางนะเพราะแต่ก่อนมันก็ดูจะคับแคบไปหน่อย ด้านที่ตะวันออกนะก็ ทั้งแถบทั้งนั้นก็เป็นลานจอดรถทั้งหมดนะครับ นะ ไปดูเท่านี้แหละครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย